Bonjour tout le monde สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับก็สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการปฐมนิเทศนะครับการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสนะครับนะในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนสตรีนครสวรรค์นะครับก็นะฮะสำหรับในวันนี้ครูชื่อ Chaiwat Howannapakorn นะครับก็จะมานะครับแนะนำนะอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสในโรงเรียนสตรีนครสวรรค์นะครับก่อนที่เราจะเริ่มการเรียนการสอนกันอย่างจริงจังนะครับนะเรามาดูกันเลยขั้นตอนแรกนะเมื่อนักเรียนที่เอ่อเลือกเรียนในภาษาฝรั่งเศสมาเนี่ย ทุกคนมักจะมีคำถามว่าภาษาฝรั่งเศสยากไหม นะครับนะเพราะฉะนั้นครูก็จะให้นักเรียนดูคำต่อไปนี้นะเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ นะมีทั้งหมดเท่าไหร่สิบสองคำนะครับนะซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคำภาษาฝรั่งเศสทั้งหมดเลยซึ่งนักเรียนยังไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสเลยนะนักเรียนลองสังเกตดูสิครับว่านักเรียนแปลได้ไหมนะครับอ่ะครูจะให้เวลานักเรียนนะลองทำความเข้าใจกับมันดูอย่างคำแรก นะคำนี้นะคำนี้น่าจะแปลว่าอะไรครับนักเรียนครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนจะต้องมีความหมายอยู่ในใจจะต้องรู้ละนะคำนี้นะครับนะอ่านว่า chocolat chocolat แปลว่า ช็อกโกแลตนะครับนะนักเรียนจะเห็นไหมว่านะนักเรียนเห็นปุ๊บนักเรียนน่าจะเดาออกว่าความหมายมันน่าจะแปลว่าอะไรหรืออย่างอ่ะคำต่อมาข้างล่างนะเดาออกไหมครับว่าน่าจะแปลว่าอะไรนะฮะนะคำนี้อ่านว่า téléphone téléphone แปลว่าโทรศัพท์นะนะนักเรียนเดาถูกกันใช่ไหมนะ téléphone โทรศัพท์นะครับต่อมาอ่ะคำข้างล่างนึกออกไหมครับคำนี้น่าจะแปลว่าอะไรนะคำนี้อ่านว่า télévision télévision นะครับ télévision นะก็แปลว่าโทรทัศน์หรือทีวีนั่นเองคำต่อมาอ่าคำนี้นะ ก็น่าจะตอบได้ในทันทีนะน่าจะแปลว่าอะไรใช่ไหมนะอันนี้อ่านว่า bus bus ก็แปลว่ารถบัสหรือหรือรถเมล์นะครับคำต่อมาอ่าอันนี้อีกนะแปลได้ไหมครับยากมากเลยนะอ่านว่า table table นะครับนะอันนี้ก็จะแปลว่าโต๊ะนั่นเองนะครับคำต่อมาอันนี้ยิ่งยากไปใหญ่เลยนะ อ่านว่า photo photo แปลว่ารูปถ่ายนะครับนะต่อมาคำนี้นะนึกออกไหมแปลว่าอะไรนะครับคำนี้อ่านว่า orange orange ก็แปลว่าส้มนะครับนะต่อมาคำนี้ล่ะนะโอ้ยากมาก sport นะอ่านว่า sport นะ sport นะก็แปลว่ากีฬานั่นเองนะครับอ่ะคำนี้ล่ะครับนะ นะคำนี้อ่านว่า cinéma cinéma ก็แปลว่าโรงภาพยนตร์หรือโรงหนังนั่นเอง หรือคำนี้นะ film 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 นะก็แปลว่าภาพยนตร์นะต่อมาคำนี้ล่ะครับนะคุ้นๆเนาะ science science นะครับก็แปลว่าวิชาวิทยาศาสตร์นะครับหรืออ่ะคำนี้ล่ะนะคำนี้ยาวหน่อยนะคำนี้นะอ่านว่า dictionnaire dictionnaire ก็แปลว่า dictionary นั่นเองนักเรียนเห็นไหมครับว่าคำเหล่านี้คือคำภาษาฝรั่งเศสคราวนี้นักเรียนพอจะนึกออกไหมว่านะมันมีความหมายแชร์กันอยู่ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าออกเสียงต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโดยรูปตัวเขียนพอนักเรียนเห็นปุ๊บนะคนที่มีคลังคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะก็จะได้เปรียบหน่อยเวลามาเรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับเพราะว่านักเรียนจะสามารถเดาออกได้ในทันทีเมื่อเห็นรูปตัวเขียนนะครับนะเอ่อก็คือนะจะมีอยู่แบบนะห้าสิบ ห้าสิบ เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับคำภาษาฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษที่ใช้ร่วมกันอยู่ หรือเขียนคล้ายกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็อาจจะได้เปรียบนะครับในการเรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับเห็นไหมครับว่านะพอจะได้คำตอบเรียงว่าภาษาฝรั่งเศสยากไหมนะเพราะว่านักเรียนมีคลังคำศัพท์โดยเบื้องต้นอยู่แล้วเรียนภาษาอังกฤษมากันตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมครับครูเชื่อว่าภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ยากเลยนะครับนะฮะอ่ะทีนี้เราลองมาดูกันว่านะทำไมเอ่อเราถึงจะต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับอันข้อความพวกนี้ครูก็นะไปเอามาจากเว็บไซต์ของสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะเขาบอกว่าภาษาฝรั่งเศสคือกุญแจสำคัญบนบนเวทีโลกนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับนะมีคนพูดภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมากกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านคนนะครับในทุกทวีปในโลกนี้เลยนะครับทำให้ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเป็นภาษาที่มีผู้พูดมากที่สุดเป็นอันดับห้าของโลกและในปี สองพันห้าสิบ นะเราคาดกันว่าภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็นภาษาที่มีคนพูดมากที่สุดในโลกเป็นอันดับที่สี่นะครับนะคราวนี้ในด้านเศรษฐกิจนะครับฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในตลาดโลกนะครับนะมีสินค้าระดับสูงมีวงการแฟชั่นมีศาสตร์การทำอาหารทั้งยังเป็นผู้สนับสนุนหลักในเรื่องของพลังงานการบินนะเครื่องบิน Airbus เนี่ยนะผลิตในฝรั่งเศสนะการผลิตยารักษาโรคแล้วก็อุตสาหกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหลายนะครับนะฮะต่อมานะในด้านวิชาการภาษาฝรั่งเศสก็เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางชั้นนำสำหรับการศึกษาในระดับอุดมศึกษา นะครับนะก็นะคุณภาพและเกียรติภูมิของปริญญาที่ได้รับจากระบบการศึกษาฝรั่งเศสเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่น่าเรียนนะครับเพราะว่านะมหาลัยมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งหลายนะครับนะมักจะอยู่ในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็นะมีคนทั่วโลกมากมายที่ใฝ่ฝันที่จะไปเรียนต่อนะครับที่ประเทศฝรั่งเศส และอย่างนึงคือประเทศฝรั่งเศสถือเป็นจุดหมายปลายทางของนักศึกษาทั่วโลกนะครับนะถือว่าเป็นประเทศที่มีนักศึกษาต่างชาติเข้าไปเรียนมากที่สุดนะครับ จากนั้นด้านวัฒนธรรมนะฝรั่งเศสก็ถือว่าเป็นผู้เรียกได้ว่าอะไรล่ะกำหนดมาตรฐานความสง่างามความประณีตมีปรัชญามีศาสตร์การใช้ชีวิตที่นะเป็นที่ยอมรับนับถือกันไปทั่วโลกนะครับนะและก็ถือเป็นแบบอย่างนะครับในเรื่องของวัฒนธรรม นะครับนะทีนี้ นะข้อเท็จจริงนะที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสนะครับภาษาฝรั่งเศสเนี่ย เอ่อเป็นภาษาที่มีผู้พูดมากที่สุดเป็นอันดับห้านะครับของโลกแล้วก็ใน Facebook แล้วก็ Wikipedia เนี่ยภาษาฝรั่งเศสถือเป็นอันดับสามที่มีผู้ใช้มากที่สุดนั่นคือพอนักเรียนเข้าไปใน Facebook นะครับนะหรือเข้าไปใน Wikipedia นะครับนะใน Wikipedia จะมีนะคำแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสถือว่ามากที่สุดเลยนะครับ และยังเป็นภาษาต่างประเทศที่มีผู้เรียนมากที่สุดนะครับเป็นอันดับสองรองจากภาษาอังกฤษด้วย นะครับนอกจากนี้ภาษาฝรั่งเศสก็เป็นภาษาทางการของประเทศต่างๆมากกว่าห้าสิบเอ็ดประเทศนะครับเป็นภาษาที่ใช้ในการทำงานในองค์กรความร่วมมือระดับนานาชาติด้านต่างๆเป็นจำนวนมากเช่น ยู เอ็น สหภาพยุโรป ยูเนสโก นะครับหรือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลและอื่นๆนะครับนะถ้านักเรียนจะดูการแข่งขันโอลิมปิกถ้านักเรียนดูถ่ายทอดการแข่งขันโอลิมปิกนะครับนักเรียนจะสังเกตว่าเวลาเขาประกาศผลอะไรก็ตามนะครับเขาประกาศเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเขาจะต้องมีการประกาศเป็นภาษาฝรั่งเศสตามมามีภาษาท้องถิ่นด้วยที่เจ้าภาพภาษาของเจ้าภาพในปีนั้นๆแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะครับนะเพราะว่าภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาของโอลิมปิกสากล นะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นนะเรื่องราวเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสทีนี้ในโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ของเราเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเปิดทำการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมามาเป็นระยะเวลานานแล้วล่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะก็มีนักเรียนที่เรียกได้ว่าสร้างสรรค์ผลงานนะที่ทำกิจกรรมภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะได้สร้างชื่อเสียงนะให้กับโรงเรียนมากมายเลยเลยทีเดียวนะครับครูเอาปีหลังๆแล้วกันนะครับนะเช่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับนะเราก็ได้เข้าร่วมนะครับแข่งขันกิจกรรมประจำปีของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยนะครับนักเรียนของเราเนี่ยอ่านะพี่บุญเกื้อหนุนเป้าทองเนี่ยก็ได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมระดับประเทศคือชนะเลิศเลยนะจากการประกวดร้องเพลงนะครับเพลงภาษาฝรั่งเศสนะครับเพลง Sous les étoiles นะครับแล้วก็มีทีมละคร นะทีมละครสั้นภาษาฝรั่งเศสนะก็ได้ไปคว้านะครับรางวัลชมเชยระดับประเทศมาด้วยนะจากการแข่งขันละครสั้นนะครับ L'arrivée malicieuse d'un extraterrestre นะครับซึ่งนักเรียนทั้งหมดก็ได้เข้ารับพระราชทานรางวัลนะครับจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับนะหรือในปีต่อมาปี สองห้าหกสอง นะครับก็งานเดียวกันนะกิจกรรมประจำปีสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยนะครับพี่อาทิตย์ศศิพงศ์ก็ได้รับรางวัลอันดับที่หนึ่งระดับประเทศนะครับจากการประกวดร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสเช่นกันเพลง Le Temps des Cathédrales นะครับนะแล้วนอกจากนี้พี่อนัญญาอุกฤษนะครับก็ได้รับรางวัลชมเชยอันดับหนึ่งระดับประเทศจากการประกวดท่องกวีนิพนธ์ภาษาฝรั่งเศส แล้วนอกจากนี้ทีมละครทีมเดิมจากปีที่แล้วนะครับก็นะได้ไปคว้ารางวัลระดับประเทศรางวัลชมเชยระดับประเทศอีกเช่นกันนะจากการแข่งขันละครสั้นภาษาฝรั่งเศสเรื่อง La Destination Pluton นะครับซึ่งนักเรียนทั้งหมดก็ได้เข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับนะนอกจากนี้นะล่าสุดนะครับเมื่อธันวาคม สองห้าหกสอง ทีมละครสั้นภาษาฝรั่งเศสนะครับก็ได้เข้าร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาตินะครับที่จังหวัดสุโขทัยโรงเรียนอุดมดารุณีนะครับผลปรากฏว่าเราก็ได้นะรางวัลเหรียญทองอันดับที่สองนะครับระดับชาติเลยจากละครเรื่องฮูลกาเลตนะครับนะเหล่านี้นะครับก็เป็นผลงานของรุ่นพี่นักเรียนภาษาฝรั่งเศสในปีที่มันผ่านมาในปีหลังๆนะครับนอกจากนี้นะครับนะเราก็ยังมีนะในเรื่องของเอ่อการนักเรียนแลกเปลี่ยนนะซึ่งนักเรียนแลกเปลี่ยนของเราเนี่ยเราจริงเราไปทั่วโลกนะครับแต่ว่าครูเฉพาะเจาะจงมาแค่นักเรียนแลกเปลี่ยนที่ไปประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสนะครับเป็นภาษาราชการนะครับนะก็มีเนี่ยอ่ะนะมีพี่ลลิตพันธ์นะครับนะ เอ เอฟ เอส สวิตเซอร์แลนด์นะครับไปอยู่เขตที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสพี่จิรพันธ์หานดำนะครับคนนี้ก็เป็น โครงการ Stage de langue à Toulouse นะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับก็เป็นโครงการเอ่อเรียกได้ว่าฝึกภาษานะครับที่เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศสปัจจุบันพี่จิรพันธ์ก็นะเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยในเมืองตูลูสที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับนะ แล้วก็มีพี่นวิบูลย์อ่าหรือพี่ระวีของเราก็ไปแลกเปลี่ยนในโครงการโรตารี่นะประเทศฝรั่งเศสนะครับมีพี่เพียงพิมพ์นะครับหรือพี่ดราฟนะครับก็ไปโครงการโรตารี่ประเทศแคนาดารัฐเกเบกนะครับเป็นรัฐที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการแล้วก็มีพี่โอปอนะปิยธิดากลั่นแก้วนะครับนะโครงการโรตารี่ประเทศฝรั่งเศส นะครับแล้วก็นะครับล่าสุดนะครับนะก็พี่ธนดลสังคดิตหรือพี่หลุยนะครับก็เป็นนักเรียนโครงการ Engenius นะครับซึ่งนะไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศฝรั่งเศสพี่หลุยนี่สอบได้อันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับนะไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับก็เหล่านี้นะครับก็เป็นนะครับผลงานนะครับของรุ่นพี่นักเรียนภาษาฝรั่งเศสโรงเรียนสตรีนครสวรรค์นะครับก็นะสำหรับตัวครูนะครับครูก็อยากจะบอกยินดีต้อนรับนะครับกับนักเรียนนะครับที่นะเพิ่งเข้ามาในระดับชั้นม สี่ แล้วครูก็หวังว่านะครับนักเรียนทุกคนเนี่ยจะนะตั้งใจเรียนแล้วครูนะรับรองเลยว่าถ้านักเรียนมีความตั้งใจแสดงความสามารถพิเศษต่างๆให้ครูเห็นนะครับนะครูนี่แหละนะก็จะนะนำพานักเรียนให้นะได้ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็พัฒนาภาษาฝรั่งเศสให้ไปสู่นะระดับนานาชาติต่อไปได้นะครับก็นะเดี๋ยวนะสิ้นสุดวิดีโอนี้นะครับครูก็นะจะมีนะงานนะสำรวจความคิดเห็นนักเรียนสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็นะขอความร่วมมือนักเรียนนะครับในการตอบนะครับแล้วก็ส่งกลับมาให้ครูด้วยนะครับสำหรับครูในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับนะแล้วก็นะอยากจะบอกว่า Merci beaucoup ขอบคุณมากนะครับ Au revoir ลาก่อนครับสวัสดีครับ